สวัสดีจ้า อยู่กับสาวอรบ้านนาคือเก่าคือเดิม เพิ่มเติมคือพามาเบิ่งสวนข้าวโพด สวนข้าวโพดอาจ้า อยู่กับฮั้วกับสวนนี่ล่ะ อยู่บ้านนอกบ้านนาเราเนาะค่ะเนาะ เบิ่งเพิ่นปลูกข้าวโพดจ้า มีหลายชุดนำกันเด้อค่ะเด้อ อันนี้ชุดหนึ่ง เพิ่นจะปลูก เป็นข้าว เป็นข้าวโพดพันธุ์แต้มม่วงเด้อค่ะเด้อ เพิ่นปลูกแล้วเพิ่นก็จะต้ม ต้มไปจำหน่าย โอ้ย สวยงามหลายพี่น้องเรา สวยงามมากค่ะ นี่อีกชุดหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ของอาจ้า ของอา อากับอาวเพิ่นขยันเพิ่นปลูกเนาะ มาเล่นนำเพิ่นก็เลยมาเบิ่งสวนข้าวโพดเพิ่นนำ สะออนหลายพี่น้องเรา โอ้ย ข้าวโพดพันธุ์แต้มม่วงจ้า เยอะแยะ ข้าวโพด อืม อันนี้ก็ชุดหนึ่ง ชุดสอง ชุดสาม มีสี่ชุดห้าชุดพู้นพี่น้องเรา เพิ่นปลูกน่ะ ฟังเสียงนกไปนำ โอ้ย บรรยากาศสุดยอดมากเลย อื้อ ข้างกันนี่เพิ่นก็จะปลูกมะเขือเทศ มะเขือเทศเป็นสายอยู่กำลังเป็นหน่วยพี่น้อง อืม มะเขือเทศ อันนี้คือปลูกพืชหมุนเวียนเนาะค่ะเนาะ ออกจากนาเราแล้วก็มาปลูกของพวกนี้ เยอะแยะ กำลังออกหน่วย มะเขือเทศ อีกตอนหนึ่งมันก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งกำลังถอกดอก ถอดดอก งามหลาย สวยงามบรรยากาศยามแลงจ้ะ เสียงนก บรรยากาศสุดยอดมากเลยค่ะ อันนี้ก็สิชุดที่สามเพิ่นปลูก ทางนี้ก็จะเป็นชุดที่สี่ ชุดที่สี่ ชุดที่ห้าเพิ่นจะอยู่ทางนี้จ้ะ อันนี้เบิ่งมะเขือเทศค่ะ กำลังงามพี่น้อง กำลังสวยงามเลย ชุดที่สี่เพิ่น พาชม เดินชมไปเรื่อยๆพี่น้อง ชุดที่สี่ นี่ก็จะเป็นชุดที่ห้า ชุดที่ห้าคือถอก เป็นฟักแล้วจ้า เป็นฟักแล้ว ชุดที่ห้า เบิ่งเด้อ หลายไร่อยู่เด้อค่ะเด้อ หลายไร่อยู่ เสียงนก เป็นบรรยากาศที่ดีมากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้าเยี่ยมชมนะคะเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ สวยงามมาก คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะเนาะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า